รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Easy English.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับพันชิตาเมฆทิพาชัย ในรายการ Easy English รายการภาษาอังกฤษที่จะนำคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับหลักภาษาอังกฤษที่ไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิด ขอเพียงแค่คุณเปิดใจและเราจะได้ติดอาวุธทางปัญญาด้านการใช้ภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานั้นนะคะเราได้นำเสนอเนื้อหาที่ช่วยในการปูพื้นฐานทางด้านภาษาอังกฤษให้คุณผู้ชมไปกันหลายตอนแล้วนะคะ เราเรียนรู้กันมาตั้งแต่การรู้จักประเภทของคำในภาษาอังกฤษว่ามีอะไรบ้าง รวมถึงวิธีใช้นะคะ จนมาถึงการเริ่มแต่งประโยคในภาษาอังกฤษ คุณผู้ชมจำได้ไหมคะ มีอยู่ตอนหนึ่งนะคะที่พันได้กล่าวว่าเจ้าคำกริยานะคะ จะผันแล้วก็เปลี่ยนรูปไปตาม tense คุณผู้ชมที่อาจสงสัยนะคะว่าเจ้า tense เนี่ยมันคืออะไร มาวันนี้นะคะคุณผู้ชมจะได้คำตอบแล้วล่ะค่ะ เอาละค่ะในวันนี้นะคะเราจะมาขยับทักษะของเราให้ท้าทายมากยิ่งขึ้นนะคะจากเรื่องของ tense ที่ใช้บอกเวลาของการกระทำหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง ที่เรากำลังพูดถึงว่าเหตุการณ์นั้นๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต เกิดขึ้นในปัจจุบันตรงหน้า หรือมันเป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นเพราะมันเป็นอนาคตนะคะ วันนี้คุณผู้ชมอาจจะต้องตั้งใจชมกันสักหน่อยนะคะเพราะว่าถ้าเราได้มีโอกาสใช้ภาษาอังกฤษบ่อยๆแล้ว เรื่อง tense เป็นเรื่องที่เราจะต้องเจอบ่อยๆ แล้วก็สำคัญมากๆด้วยเช่นกันนะคะ เอาละค่ะ ถกแขนเสื้อนะ พร้อมไหมคะปากกากระดาษ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลย
ตอน Tense ตอนที่ 1
Present tense, past tense, future tense.
คำว่า
Tense.
มาจากคำในภาษาละติน
Tempus.
แปลว่า เวลา ดังนั้น
Tense.
คือรูปแบบของคำกริยาที่บอกความสัมพันธ์ระหว่างเหตุการณ์ หรือการกระทำกับเวลา ว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้ว หรือกำลังเกิดขึ้น หรือยังไม่เกิดขึ้นในขณะนี้ แต่จะเกิดขึ้นในอนาคต โดยเรื่อง tense ในภาษาอังกฤษจะต่างกับในภาษาไทย ซึ่งรูปกริยาจะไม่มีการเปลี่ยนหรือผันไปตามช่วงของเวลา แต่หลักการใช้ tense ในภาษาอังกฤษคำกริยาคำวิเศษบอกเวลาจะเปลี่ยนไปตามแต่ละช่วงเวลา เช่น
I drink some milk every morning.
ฉันดื่มนมทุกเช้า
I drank some milk yesterday.
ฉันดื่มนมเมื่อวานนี้
I have just drunk some milk.
ฉันเพิ่งจะดื่มนมไป
I will drink some milk tomorrow.
ฉันจะดื่มนมพรุ่งนี้ จะเห็นว่าคำกริยา
Drink.
ดื่ม เปลี่ยนรูปไปตามช่วงเวลา อดีต ปัจจุบัน อนาคต ในภาษาอังกฤษ tense สามารถแบ่งเป็น 3 ช่วงเวลาใหญ่ ๆ คือ 1.
Present tense.
ปัจจุบัน 2.
Past tense.
อดีตกาล 3.
Future tense.
อนาคตกาล มาดูรายละเอียดกันค่ะ
Present tense.
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นในปัจจุบัน หรือเกิดขึ้นเป็นธรรมดา เกิดขึ้นเป็นปกติ หรือเป็นประจำ เป็นกิจวัตร เป็นนิสัย หรือเป็นข้อเท็จจริง ตัวอย่างเช่น
My father is watching television.
พ่อของฉันกำลังดูโทรทัศน์
I always read English books.
ฉันอ่านหนังสือภาษาอังกฤษอยู่เสมอๆ
Somchai likes drinking milk.
สมชายชอบดื่มนม ประโยคเหล่านี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หรือเป็นกิจวัตรประจำวัน
The sun rises in the east.
พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก
The wind blows.
ลมพัด
Water boils at 100 degrees Celsius.
น้ำเดือดที่ 100 องศาเซลเซียส จะเห็นว่าตัวอย่างเหล่านี้เป็นเหตุการณ์ที่เป็นข้อเท็จจริง ไม่เปลี่ยนแปลง เป็นธรรมชาติ เราจึงใช้ present tense ค่ะ มาต่อกันที่ past tense ค่ะ
Past tense.
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นในอดีต เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว และจบลงแล้วในอดีต ตัวอย่างเช่น
I watched television yesterday.
ฉันดูโทรทัศน์เมื่อวานนี้
Somchai met Somying 2 days ago.
สมชายพบกับสมหญิงเมื่อ2 วันก่อน
I bought this house last year.
ฉันซื้อบ้านหลังนี้เมื่อปีที่แล้ว เทนสุดท้ายคือ
Future tense.
เป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น ยังมาไม่ถึง เป็นสิ่งที่เราตั้งใจจะทำในอนาคต หรือคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต ตัวอย่างเช่น
I will watch the movie tomorrow.
ฉันจะดูภาพยนตร์พรุ่งนี้
Next year, I will buy a house.
ปีหน้าฉันจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่ง
He will be late.
เขาจะมาสาย
เป็นยังไงกันบ้างคะ เห็นไหมคะว่ามีตั้ง 12 tense แน่ที่เราต้องมาทำความเข้าใจกันนะคะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยพันว่า tense เนี่ยถือเป็นลักษณะเฉพาะของภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษเขามีนะคะแต่หลายๆภาษาอย่างเช่นภาษาไทยหรือว่าภาษาจีน เขาไม่มีการผันรูปกริยาตามเวลาของเหตุการณ์นะคะ เอาละค่ะในช่วงแรกนะคะเราได้ทำความเข้าใจหลักในการใช้ tense กันไปแล้วนะคะ ช่วงต่อไปจะเป็นของจริงกันแล้วล่ะค่ะว่าคำกริยาที่เราต้องใช้ให้ถูกต้องตามกาลเวลานั้นเนี่ยเขามีหลักในการผันอย่างไร ถ้าคุณผู้ชมอยากจะทราบนะคะว่าเป็นอย่างไรไปติดตามชมได้ในช่วงที่ 2 ค่ะ
ตอน tense ตอนที่2ช่วงเวลาย่อยของ tense กริยา3ช่อง เมื่อเราแบ่ง tense เป็น3ช่วงเวลาใหญ่ๆ คือ present tense past tense และ future tense แล้ว ในแต่ละช่วงเวลาทั้ง3นั้น สามารถแบ่งเป็นช่วงเวลาหรือ tense ย่อยๆ ได้อีกอย่างละ4 tense ได้แก่ 1
Simple tense.
2
Continuous tense.
3
Perfect tense.
4
Perfect continuous tense.
ดังนั้น tense ทั้งหมดในภาษาอังกฤษจึงมีทั้งหมด 12 tense ด้วยกัน ใน present tense จะมี 4 tense ย่อย ได้แก่
Present simple tense. Present continuous tense. Present perfect tense. Present perfect continuous tense.
ส่วนใน past tense มี 4 tense ย่อย เช่นกัน คือ
Past simple tense. Past continuous tense. Past perfect tense. Past perfect continuous tense.
และใน future tense ก็มี 4 tense ย่อย ได้แก่
Future simple tense. Future continuous tense. Future perfect tense. Future perfect continuous tense.
รายละเอียดของ tense ทั้งหมด 12 tense จะทยอยมานำเสนอในรายการนะคะ คราวนี้มาดู simple tense กันสักเล็กน้อยค่ะ
Simple.
แปลว่า ง่ายๆ ปกติ ธรรมดา ไม่ซับซ้อน ดังนั้น simple tense จึงเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นปกติ ธรรมดาทั่วไป ตัวอย่างเช่น
I watch television every day.
ฉันดูโทรทัศน์ทุกวัน
It rained yesterday.
ฝนตกเมื่อวานนี้
Continuous tense. Continuous.
แปลว่า ต่อเนื่อง เป็นการกระทำอย่างต่อเนื่อง ดังนั้น continuous tense จึงเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น กำลังดำเนิน กำลังกระทำอยู่ ตัวอย่างเช่น
I am watching television.
ฉันกำลังดูโทรทัศน์
My mother was cooking when I reached home yesterday.
แม่กำลังทำอาหารอยู่ ตอนฉันถึงบ้านเมื่อวานนี้
Perfect tense. Perfect.
แปลว่าสมบูรณ์ ดังนั้น perfect tense จึงเป็นเหตุการณ์ที่เกิดสมบูรณ์แล้ว ทำไปเรียบร้อยแล้ว ตัวอย่างเช่น
I have just watched television.
ฉันเพิ่งดูโทรทัศน์ คือเริ่มดูไปแล้ว ตอนนี้ยังดูอยู่ หรือเพิ่งดูเสร็จ
Perfect continuous tense. Perfect continuous.
แปลว่า สมบูรณ์อย่างต่อเนื่อง ดังนั้น perfect continuous tense จึงหมายถึง เหตุการณ์ที่ทำไปเรียบร้อยแล้ว และกำลังดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างเช่น
I have been watching television.
ฉันดูโทรทัศน์ตลอดต่อเนื่อง และตอนนี้ก็กำลังดูอยู่ เรามาสรุปกันอีกครั้งนะคะ
Simple tense. I watch television. Continuous tense. I am watching television. Perfect tense. I have just watched television. Perfect continuous tense. I have been watching television.
ดังที่ได้กล่าวมาแล้วว่า tense ในภาษาอังกฤษจะมีการเปลี่ยนรูป หรือผันไปตามช่วงของเวลา โดยกริยารูปธรรมดาจะเปลี่ยนรูปไปตามช่วงของเวลา โดยที่ กริยาช่องหนึ่งใช้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ใช้ใน
Present tense.
กริยาช่องสองใช้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ไม่มีการบอกจุดของเวลา ใช้ใน
Past tense.
กริยาช่องสามหรือ
Past participle.
ใช้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และจบลงอย่างสมบูรณ์ ใช้เป็นส่วนของ perfect tense กริยาปกติ เวลาทำเป็นกริยาช่องสองและช่องสามก็แค่เติม ed ต่อท้ายนะคะ เช่น กริยาช่องหนึ่ง
Walk.
เดิน ช่องสองและช่องสามคือ
Walked. Walk.
เติม ed กริยาช่องหนึ่ง
Rain.
ฝนตก ช่องสองและช่องสามคือ
Rained. Rain.
เติม ed กริยาช่องหนึ่ง
Play.
เล่น ช่องสองและช่องสามคือ
Played. Play.
เติม ed แต่กริยาบางคำจะเปลี่ยนรูปไปนะคะ ตัวอย่างคำกริยาสามช่องที่เปลี่ยนรูป เช่น กริยาช่องหนึ่งคือ
Is, am, are, go, see, write.
กริยาช่องสองของ
Is,
คือ
was.
กริยาช่องสองของ
Am,
คือ
was.
กริยาช่องสองของ
Are,
คือ
were.
กริยาช่องสามของ
Is, am, are.
คือ
Been.
กริยาช่องสองของ
Go.
คือ
Went.
ช่องสามคือ
Gone. Go, went, gone.
กริยาช่องสองของ
See.
คือ
Saw.
ช่องสามคือ
Seen. See, saw, seen.
กริยาช่องสองของ
Write.
คือ
Wrote.
ช่องสามคือ
Written. Write, wrote, written.
คำพวกนี้ต้องอาศัยการเรียนรู้และท่องจำค่ะ
Go, went, gone. See, saw, seen. Write, wrote, written.
ถ้าใช้บ่อยๆ ก็จะใช้ได้คล่องแคล่วค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่อง tense ในตอนที่ 1 นี้นะคะ พันขอเพิ่มเติมเกี่ยวกับกริยา 3 ช่องค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยกริยาส่วนใหญ่จะเปลี่ยนรูปเป็นช่อง 2 และช่อง 3 ด้วยการเติม ed หลังคำกริยานั้นๆนะคะ เช่น walk นะคะเป็น walk walked walked นะคะซึ่งแปลว่าเดินเนี่ยแหละค่ะ แต่จะมีคำกริยาบางคำนะคะที่คงรูปเดิมไว้ เช่นคำว่าตัดนะคะนั่นคือ cut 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 ไม่ว่าจะพูดเป็นอดีตนะคะปัจจุบันหรือว่าอนาคตก็ยังใช้ cut ตัวนี้ที่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะคะ และก็ยังมีคำกริยาบางคำนะคะที่เปลี่ยนรูปแบบไปเลยเช่น eat ate eaten Eat ate eaten ที่แปลว่ากินนั่นเองนะคะ พันขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะคะว่าด้วยความที่เวลาของเรามีจำกัด เราเลยยกตัวอย่างการผันกริยาสามช่อง ให้คุณผู้ชมได้ชมกันแค่ไม่กี่คำนะคะ ซึ่งหลังจากจบรายการของเราไปแล้ว คุณผู้ชมก็ยังสามารถที่จะไปหาความรู้เพิ่มเติม ได้จากหนังสือสอนภาษาอังกฤษ หรือหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ เป็นวิธีที่ช่วยทำให้เรานั้นจำกริยา3ช่องได้นะคะ วิธีที่จะช่วยให้เราจำได้อย่างแม่นยำไม่มีวิธีไหนแล้วค่ะ ท่องค่ะ ท่องอย่างเดียวเลยนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราท่องเยอะๆ ท่องจนมันเข้าไปในซึมไปในเนื้อเรานะคะ จนเราจำขึ้นใจแล้วเนี่ย ต่อไปถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะนำมาใช้ เราก็สามารถดึงมาใช้เหมือนเรามีลิ้นชักคลังคำศัพท์อะค่ะ อยากจะใช้คำนี้ก็ดึงออกมาใช้ได้ตามใจนึกเลยนะคะ พันว่าการที่เราเนี่ยลงทุนด้วยการท่องเนี่ยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าจริงๆนะคะ พันเองก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันค่ะ รับประกันเลยนะคะว่าได้ผลแน่นอน สำหรับช่วงทิปส์ในวันนี้นะคะ พันก็ได้นำเอาคำเตือนจากป้ายจราจรต่างๆนะคะที่เป็นภาษาอังกฤษนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะเผื่อคุณผู้ชมได้มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศ เผื่อไปเช่ารถขับรถขับรานะคะ เจอป้ายต่างๆ จะได้ทราบยังไงนะคะว่าป้ายเหล่านี้เนี่ยเขาบอกหรือว่าเขาเตือนอะไรมาเผลอๆนะคะ เราอาจจะไม่รู้แล้วขับรถตกเขาก็ได้นะคะ อันนี้อันตรายมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะคะ เราไปชมกันเลยว่าป้ายต่างๆ เขาบอกอะไรแล้วค่ะ ป้ายแรกนะคะ นี่ป้ายนี้เขาเขียนว่า bike lane bike lane มาดูคำศัพท์ทีละตัวเลยนะคะ bike bike คือ เลนนะคะ คือรถจักรยานสองล้อนะคะ lane lane ก็คือถนนนะคะที่เป็นช่องเฉพาะนะคะ bike lane คือช่องถนนสำหรับรถจักรยาน หรือว่าช่องสำหรับขี่จักรยานโดยเฉพาะนะคะ ต่อไปคำหนึ่งค่ะ เราจะเห็นบ่อยมากๆเลยนะคำนี้เป็นประโยชน์มากทีเดียวคุณผู้ชมจำไว้ดีๆนะคะ caution caution แปลว่าระวังนะคะ อาจจะระวังพื้นเปียก อาจจะระวังอะไรก็แล้วแต่ก่อสร้าง แต่คือเขาให้เราเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ไม่รู้ระวังอะไรแหละ แต่ให้ระวังเอาไว้นะคะ เราก็ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวัง อาจจะลดความเร็วลง หรืออาจจะดูซ้ายดูขวาให้มากขึ้นเมื่อเห็นป้ายนี้ caution คือป้ายเตือนให้ระวังนั่นเองนะคะ ต่อไป อันนี้เป็นป้ายเตือนบอกว่า junction ahead junction ahead แปลว่าด้านหน้าข้างหน้าเนี่ยมีทางแยกนะคะ ฉะนั้นก่อนที่เรานั้นจะขับรถไปสมมุติว่าเราขับรถด้วยความเร็ว 180 อย่างเงี้ย ข้างหน้ามีทางแยกแล้ว เราก็ต้องเริ่มผ่อนให้ลงมาเหลือสัก 120 60 เพื่อที่เรานั้นจะได้เบรกเวลาเราไปเจอแยกข้างหน้า ฉะนั้น junction ahead เตือนว่าข้างหน้ามีทางแยกค่ะ อันนี้เป็นป้ายไม่ใช่เรื่องเตือนแต่เป็นกึ่งๆการบอกนะคะ เป็นป้ายที่จะบอกว่า two way traffic two way traffic บอกว่าถนนเส้นนี้เนี่ยเขาเป็นถนน2เลนนะคะสวนทางกันได้นะคะ two way traffic ต่อไปค่ะ เป็นป้ายที่เขาบอกว่า no entry no entry entry แปลว่าการเข้าไปหรือเข้าไป ฉะนั้น no entry แปลว่าห้ามเข้านะคะ ฉะนั้นนะคุณผู้ชมนี่ฝ่าเข้าไป ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ภาษาอังกฤษฝ่าเข้าไปเลยนี่อาจจะถูกจับได้นะคะ ต่อไปค่ะ no parking no parking no คือไม่นะคะ หรืออย่า parking parking นอกเหนือจากแปลว่าคำว่าสวนสาธารณะแล้วนะคะคำว่า park ยังแปลว่าจอดด้วย parking แปลว่าการจอด ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเห็นป้ายนี้เนี่ยคุณผู้ชมไม่สามารถที่จะจอดรถได้ ไม่ว่าจากกรณีใดๆก็ตามอาจจะเป็นถนนที่มีการจราจรคับคั่งมาก หรือเป็นถนนที่มีคนเดินพลุกพล่านนะคะ ฉะนั้น no parking ห้ามจอดรถในที่นั้นๆค่ะ ต่อไปค่ะ คล้ายๆกับคำว่า no entry นะคะ แต่ว่าจะต่างกันนิดนึงเพราะว่า no passing no passing คือห้ามผ่านบริเวณนี้นะคะ pass P A S S แปลว่าผ่าน เติม ing ไปเป็นคำนามนะคะ passing แปลว่าการผ่าน ฉะนั้น no passing ห้ามผ่านนะคะ ห้ามมีการผ่านบริเวณนี้ ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นป้ายเตือนนะคะ บอกว่าถนนเส้นนี้หรือตรงหน้าเนี่ยเป็นทางคนข้ามนะคะ pedestrian crossing pedestrian แปลว่าคนเดินถนนนะคะ crossing แปลว่าการข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ฉะนั้น pedestrian crossing แปลว่าขับรถช้าๆนะจ๊ะ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมีคนนะคะกำลังเดินข้ามถนน หรือจะมีคนเดินข้ามถนนในถนนเส้นนี้บ่อยๆนะคะ ให้เรานั้นช่วยลดความเร็วลง ป้ายต่อไปค่ะ railway crossing without gate railway crossing without gate อันนี้สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าอันตรายมากถ้าเกิดว่าเราไม่ปฏิบัติตามคำว่า railway railway แปลว่าทางรถไฟนะคะ เป็นรางรถไฟนะคะ crossing การข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ without without ปราศจาก gate gate แปลว่าประตูนะคะ รวมกันแล้วเขาเตือนเราว่า รางรถไฟรางนี้เนี่ยเขาไม่มีที่กั้นนะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีรถไฟมาอย่างนี้เป็นต้น เขาจะไม่มีไม้กั้นลงมาให้เรารู้ว่าห้ามผ่าน ฉะนั้นคุณผู้ชมต้องใช้ความระมัดระวังและตั้งใจมากๆในการ มองป้ายนะคะ เพราะว่าป้ายนี้เขาเตือนเราว่าถ้ารถไฟมาเนี่ย ถ้าไม่มีไม้ลงมากั้นเหมือนที่เราเคยชินนะคะ เราอาจจะประสบอุบัติเหตุได้ ฉะนั้นภาษาอังกฤษนี่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ และคำสุดท้ายค่ะ คำนี้ก็สำคัญมากเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเตือนให้เรานั้นขับขี่ด้วยความระมัดระวังเพราะเขาบอกว่า slippery road slippery road slippery slippery แปลว่าลื่นนะคะ road road แปลว่าถนนนะคะ ป้ายนี้เขาเตือนว่าถนนลื่นนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าวัสดุในการ ทำถนนอาจจะทำให้ขับแล้วลื่นขึ้น หรืออาจจะเป็นทางลาดนะคะ ใดๆก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามเมื่อเราเห็นป้ายเตือนแบบนี้นะคะ ให้พึงนะคะตระหนักเอาไว้ว่าถนนลื่นแล้วก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังค่ะ เห็นไหมคะว่าบางครั้งนะคะเราเห็นแต่ภาพ แต่บางครั้งเนี่ยภาพที่เป็นสัญลักษณ์ต่างๆ เราก็อาจจะไม่เข้าใจ 100% นะคะว่าป้ายบอกหรือเตือนเหล่านั้นเนี่ยเขาต้องการที่จะบอกหรือสื่ออะไรกับเรา เห็นไหมคะว่าการที่เรานั้นสามารถเข้าใจภาษาอังกฤษนั้นมีประโยชน์มากนะคะ และเหมือนเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมคะอาจารย์นิพาพรรอเราอยู่แล้วในช่วงหน้ากับความสัมพันธ์ของหลักไวยากรณ์ที่จะมาช่วยเพิ่มพื้นฐานคุณผู้ชมให้แข็งแกร่งและหนาแน่นปึกนะคะกว่าเดิม ถ้าคุณผู้ชมดูรายการของเราทุกครั้ง แล้วก็นำกลับไปทบทวนด้วยเนี่ยยังไงก็เก่งแน่นอนนะคะพัน confirm เพราะว่าสิ่งที่พันพูดอยู่นะคะ เหมือนที่เราบอกกันทุกครั้งว่า practice makes perfect สำหรับวันนี้เวลาของพันหมดลงแล้วนะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
นักเรียนหลายคนถามว่า grammar กับ vocabulary หรือคำศัพท์เนี่ยสิ่งไหนสำคัญมากกว่ากัน ทีนี้ก็มีคนที่เปรียบเปรยไว้ได้อย่างน่าสนใจค่ะ เขาบอกว่า grammar เนี่ยก็เหมือนกับโครงสร้างของบ้าน ในขณะที่คำศัพท์หรือ vocabulary เนี่ยก็คือเฟอร์นิเจอร์ที่ตกแต่งอยู่ในบ้าน ทีนี้ถ้าถามว่าสิ่งไหนสำคัญมากกว่ากัน อาจารย์ก็ขอบอกว่ามันสำคัญพอๆกัน ถ้าเรา รู้แต่คำศัพท์ โดยที่ไม่รู้ว่าเอามันมาใส่ในประโยคได้อย่างไร ก็คงจะไม่สามารถสื่อสารกับเขาได้ หรือถ้าเรารู้แต่โครงสร้างประโยค แต่ไม่รู้คำศัพท์ที่มากเพียงพอในการสื่อสารเนี่ย ก็จะไม่สามารถ communicate กับเขาได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เนี่ย grammar เนี่ยมันก็คือกฎเกณฑ์ที่เราจำเป็นต้องรู้ และจำเป็นต้องใช้ให้ถูกต้อง ถ้าเราใช้ผิดแล้วเนี่ยอาจจะส่งผลทำให้ผู้ฟังหรือผู้อ่าน เข้าใจความหมายผิดไปอย่างหนึ่งได้ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น เราอาจจะคุยกับแฟน แล้วเราก็บอกแฟนว่า I met my ex-boyfriend. I met my ex-boyfriend. แฟนฟังแล้วก็อ๋อเหรอ อ๋อไปพบแฟนเก่าเหรอ แต่ถ้าเราพูดว่า I meet my ex-boyfriend. I meet my ex-boyfriend. อันนี้แฟนปัจจุบันอาจจะเคืองได้นะคะ เพราะเราอาจจะไปพบเขาค่อนข้างจะบ่อยต่ออาทิตย์พอสมควร เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าการใช้ grammar ที่ถูกต้อง จะเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราสื่อสารประสบความสำเร็จได้ค่ะ ขอให้สนุกสนานกับการเรียนรู้ grammar นะคะ